ปิดละ โอเค
เรียนจบปหยังป.4บ่
หมูไม่หาว่าอะไรขี้ลายละยกไปซีเลย
โอ้เก่งเด้อเจ้าซื้อหยังอ่ะ ซื้อตะบอก ตะประสบการณ์20 ปี
กำลังทำอะไรคะ
ตอนนี้กำลังต่อระบบ
นิดนึงนิดนึง
สายดินต่อระบบกราว ของระบบไฟฟ้าอยู่
เดี๋ยว
ค่ะ
เนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้ ก็คือเกิดจากความชื้น
อืม
บริเวณรอบบ้าน แล้วก็ระบบกราวเดิมความต้านทานเนี่ยเยอะเกินไป
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงพี่โนด
ความต้านทานเยอะเกินไปคืออะไรคะ
ความต้านทานเยอะเกินไปก็คือว่าเมื่อมีปัญหาทางด้านไฟฟ้า
อือหือ
ต่างๆพวกนี้ ถ้ามีความต้านทานสูง
มา
มันก็เกิดการช็อตการทิปมันจะไม่ลงกาว
อือหือ
กาวก็คือหลักการก็คือ
มา
ให้ ระบบไฟฟ้าที่เกิดมีปัญหาเนี่ยไหลไปสู่ระบบกราวได้ ดังนั้นระบบกราวก็คือความต้านทานจะต้องน้อย ยิ่งความต้านทานน้อยก็ยิ่งไหลไปได้ดี ความปลอดภัยในบ้านก็จะเกิดเพิ่มมากขึ้นก่อนหน้านี้ก็คือ เกิดช่วงฝนตกอะไรต่างๆพวกนี้ ก็ไฟฟ้าระบบเบรกเกอร์ main breaker circuit breaker ก็จะทริปต่างๆนะครับ อันนี้เราก็ต่อกาวใหม่ไปอีก2 เมตร 40 แล้วก็เดินระบบสายกราว ให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัย
ตอนนี้ก็คือเอาสายเนี่ยมาสอดไว้กับท่อแอร์ได้เพราะมันมีช่องอยู่
ก็คือเดิมเนี่ย
เพื่อความสวยงาม
ใช่เราเนี่ยจะต้องเจาะฝาผนังเพื่อสายออกจากตัวภายในบ้านออกไปนอกบ้าน
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าเราจะไม่เจาะให้เสียพื้นที่ เนื่องจากว่าเดิมเนี่ยที่เขาเจาะไว้ที่เป็นท่อแอร์ที่เป็นสายไฟแล้วก็เป็นท่อน้ำทิ้งต่างๆของแอร์เนี่ยแล้วก็ใส่มาทางท่อแอร์
มันยังมีช่องเหลือ
ใช่มันจะมีช่องเหลืออยู่ให้เราสอดได้นะครับแต่ช่วงนี้เราก็จะเดินท่อนะครับ
ได้ค่ะ
เข้ามาสู่ตู้เพื่อความปลอดภัย
ค่ะ เข้ามาสู่ตู้ควบคุมไฟฟ้านั่นเอง
ใช่เป็นตู้ control ก็คือง่ายๆคือถ้าเทคนิคก็คือเราเรียกว่าตู้ load center จริงๆก็คือตู้ control ตู้หนึ่งที่เอาไว้ control อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดที่อยู่ภายในบ้าน
สาเหตุที่ไฟทริปที่อาจารย์วุ่นก็เลยคิดมาทำตรงนี้ให้เนี่ยอาจารย์ช่วยกรุณาเล่าอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับคือเนื่องจากวันนั้นเนี่ยที่มาที่บ้านพี่ฝนเนื่องจากว่าพี่ฝนมีเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวหนึ่งเป็นเครื่องทำขนมนะครับซึ่งเครื่องตัวนี้หลักการของมันก็คือเป็นขดลวดเป็นฮีเตอร์
ใช่ค่ะ
เมื่อเราเริ่มใช้ไฟครั้งแรกเนี่ย เขาเรียกว่าทางไฟฟ้าก็คือกระแสเนี่ยจะขึ้นสูงมากเลย แต่เนื่องจากว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่ในตู้ control เนี่ยเราไม่ได้ จัดตั้งมาหรือติดตั้งมาเพื่อรองรับ load ตัวนี้ แต่เมื่อ ความต้องการคือ demand คือ load เนี่ยสูงกว่าอุปกรณ์ป้องกันหรือ supply เนี่ยมันทำให้อุปกรณ์ที่เป็น safety cut เนี่ยตัดทั้งหมดเลย นะครับหลักการก็จะเป็นอย่างนั้นดังนั้นก็เลย
ค่ะ
เพิ่มวิธีแก้เบื้องต้นก็คือเพิ่มขนาดของตัวอุปกรณ์ switching อุปกรณ์เบรกเกอร์เนี่ยให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นก็คือเพิ่มขนาดที่ range คือสเกลของกระแสให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็เพิ่มขนาดสายให้มันใหญ่ขึ้นด้วยสายที่มาเอามาเสียบ
ค่ะ
กับเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้ครับ
ค่ะทบทวนความเข้าใจนะคะเครื่องทำขนม แพนเค้กเขาทำมาเนี่ยเครื่องมันจะตัดเมื่อความร้อนสูงถูกไหมคะ
ครับเมื่อได้อุณหภูมิแล้ว
เมื่อได้อุณหภูมิที่สูง
ครับ
ซึ่ง เข้าใจว่าได้มีการ test เนี่ยพบว่าเครื่องทำแพนเค้กเนี่ย มันกินไฟค่อนข้างสูงมาก
ใช่ครับ
มันร้อนเร็วมากใช่ไหมคะแต่ดิฉันไม่ได้ไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดึงปลั๊กออกไอ้ที่ตัวเป็นตัวจากไฟแดงมาเป็นไฟเขียว
ครับผม
ดิฉันไม่ได้ปิดสวิตช์มันลงเพราะว่าแพนเค้กยังไม่สุก
ครับ ครับ
ดังนั้นเครื่องมันก็เลยทริปก็เลยตัดให้ก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับมันเลยตัดก่อนเนื่องจากว่า
ใช่ไหมคะ อืม
โอเคแหละเครื่องเนี้ยมันถูกอาจจะว่าผมต้องสมมติฐานว่าเครื่องมันถูกออกแบบมาให้ใช้อุณหภูมิที่ระดับหนึ่ง
อือฮึ
และก็ที่ระดับเวลาหนึ่งแต่เนื่องจากว่าขนมที่ทางคุณฝนได้ทำไปเนี่ย ด้วยเวลาและอุณหภูมิที่ตั้งไว้ตามเครื่องเนี่ยขนมมันยังไม่สำเร็จ ดังนั้นคุณฝนก็เลยไปกดให้มันทำงานอีกครั้งหนึ่งไป manual มันคราวนี้มันเกินมันก็เลยกลายเป็นว่าเกินสเกลของเครื่องมันก็คือพูดทางง่ายๆคือเกิด overload มันส่งผลไปยังอุปกรณ์ป้องกันต่างๆในบ้านก็คือทริปทั้งหมดเลยก็คือพูดง่ายๆมันเกิดการช็อตเกิดขึ้นนะครับประมาณนี้ครับผม
อือฮึ อือฮึ อือฮึอือฮึ โอเคแต่หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อความร้อนมันคงที่แล้วไอ้ตัวเครื่องแพนเค้กเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าพอทำดิฉันตอนแรกดิฉันเข้าใจว่าไอ้ปลั๊กตรงเนี้ยมันชื้นหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าตอนนั้นไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ ครับ
overload
ครับ
มันเป็นการกินไฟที่สูงขึ้นในครั้งแรกเพราะว่าเครื่องมันไม่รู้ว่าจะตัดสุกตอนไหนถูกไหมคะมันจับเฉพาะความร้อน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่พอดิฉันย้ายที่มาทำอีกที่หนึ่ง
ครับ
ความร้อนมันสูงอยู่ละ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
มันก็ยังใช้ได้ไม่ใช่แค่4นาทีมันก็ยังใช้ได้7นาทีดิฉันก็ถึงค่อยปลดปลั๊กแล้วก็ทำต่อทีนี้มันก็ร้อนแต่ว่าไม่ดับละไฟไม่ดับละ
ใช่ ถูกครับ ครับไฟไม่ดับแล้วครับ
อ่าฮะเพราะว่าเหตุเพราะว่าตอนเนี้ย
ครับ
เครื่องมันไม่ได้รู้มันไม่ใช่ AI ถูกไหมคะอือฮึอือฮึ
ครับครับ ครับผมก็จะเป็นอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นการที่อาจารย์มาติดกราวให้เพราะว่า just เผื่อว่าดิฉันใช้ไปนานๆแล้วเกิดเครื่องมันไหม้
ครับ
ถูกไหมคะก็เลยอาจารย์ถึงต้องมาติดกราวไว้ให้
ครับผม ครับก็คือในการทำตอนนี้การมาติดกาวเนี่ยโอเคแหละไอเหตุผลเนี่ยก็เป็นเหตุผลหนึ่งแต่เหตุผลอื่นก็คือว่าโอเคแหละด้วยระบบทางบ้านเดิมเนี่ยมีระบบกาวที่เสื่อมโทรมไปแล้วด้วยนะครับคือการติดกาวเนี่ยไม่ได้มองว่าเฉพาะแค่เครื่องทำขนมแค่เครื่องเดียวแต่ว่ามองว่ามันคือระบบเป็นระบบ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
safety ทั้งบ้านเลยนะครับคือการมีกาวเนี่ยมันทำให้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามีความปลอดภัยในการใช้งานมากขึ้นเมื่อเกิดปัญหาเกิดความชื้นอะไรต่างๆจากภายนอกเข้ามานะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่า มันก็ยังช่วยให้อุปกรณ์ต่างๆเช่นเครื่องทำขนมตัวนี้ มีประสิทธิภาพในการทำงานได้มากขึ้นคือให้เหมาะสมต่อการใช้งานได้เพิ่มขึ้นด้วยแต่กราวเนี่ยคือช่วยทั้งระบบคือช่วยทั้งบ้านเลยครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
ลายก็คือแสดงว่าเนี่ย เราประมาณการว่ามันมีไฟลายก็คือสายลาย ลาย และอีกอันนึงคือ neutral ก็คือรวมครับรวม
ตัวรวมโอเค
neutral รวมก็คือเป็นสายดิน หรือว่าสาย neutral ก็คือสายที่
ค่ะ
รูที่ไม่มีไฟ
รูที่ไม่มีไฟ
แต่นี่คือหลักการของที่เป็นสัญลักษณ์ของอุปกรณ์ทางไฟฟ้า
ค่ะ
ครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ย ไฟฟ้าอาจจะถ้าเรา test ไฟเนี่ยอาจจะไฟมันอาจจะอยู่ที่ลายอยู่ที่รู neutral ก็ได้
อือฮึ
หรือว่าอยู่ที่รูของลายก็ได้
ลายก็ได้มันอาจจะเข้าได้ทั้งลายก็คือข้างบนหรือ neutral ข้างล่างเพราะว่ากระแสไฟเนี่ย
คือ ครับ
มันมีกระแสไฟบวกและกระแสไฟลบ
ครับ
ค่ะ
โดยปกติเนี่ยไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ย ใน1วินาทีมันจะมี sine wave เนี่ย50ลูกคลื่นทั้งบวกและลบ
โอ้โห
ก็คือเป็นที่มาของว่าประเทศไทยส่งไฟฟ้าด้วยความถี่ frequency 50 เฮิรตซ์ไง
อือฮึ
50 เฮิรตซ์ก็คือ50 sine wave บวกลบบวกลบใน1 second ใน1วินาที
อือฮึ
ดังนั้นมันก็เราไม่รู้หรอกว่าเอ้ย
ค่ะ
ในรูเนี่ยอันไหนมีไฟเราก็ test ดูแต่ว่าเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าโอเคเมื่อมันมี2เส้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เส้นหนึ่งก็ต้องไม่มีไฟ
ค่ะ
เส้นหนึ่งก็ต้องมีไฟไอ้เส้นที่มีไฟเนี่ยเรา ก็ให้สัญลักษณ์มันว่าก็คือสายไฟก็คือสายลายไอ้ที่ไม่มีไฟก็คือสาย neutral เป็นการให้สัญลักษณ์เพื่อให้ทุกคนใช้มาตรฐานเดียวกัน
คนร้อยเอ็ดจบสร้างมาบอก ฮะบ่ได้จบสร้าง แต่เฮ็ดอันนี้มาจักปีล่ะ
ผมอยู่บริษัทครับ
ฮะ
ผมทำงานบริษัทครับ
ทำงานบริษัท กับคือทำงานงานไฟนี่เนาะ
บ่ครับ ผมอยู่บริษัทอะไรรถยนต์ครับ
รถยนต์แผนกรถยนต์เจ้าจบหยังมา
ผมบ่ได้จบสูงหรอก
ประสบการณ์แล้วเรียนจบปหยังป.4บ่
หมูหาว่าอะไรขี้ลายละยกมาซีเลย
ป.6 ปม.3หยังล่ะข่อยก็อยากรู้
ม.6
ม.6แต่ว่าเจ้าเฮ็ดงานอันประสบการณ์มากี่ปีแล้วเนี่ย
เกือบ20 ปี
20 ปี โอ้ ก็หลายอะข่อยบ่ต้องการเรียนตามหนังสือหรอกข่อยต้องการคนที่มีความรู้ในการฝึกฝนเด้อข่อยเฮ็ดช่อง YouTube นี่ก็อุดหนุนให้คนเว้าภาษาอังกฤษนำเด้ คนอีสานน่ะข่อยก็
บอกภาษาอีสานก็ได้ ไทยนี่ละโอ้เก่งเด้อเจ้าซื้อหยังอ่ะ ชื่อตะบอกชื่อตะบอก ตะประสบการณ์20
จากประสบการณ์20 ปี
เสียปิดเลยนะ
นี่ค่ะแล้วตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
เรียบร้อยครับ
ปิดแล้ว
ปิดตู้แล้วนะคะ
มิเตอร์นี้เอามาไว้ทำไมคะอาจารย์กวางคะ
ไว้วัดค่าแรงดันที่ในบ้านนะครับ
ค่ะ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
โดย ใช่ครับเป็นการตรวจสอบหลังจากการที่เราติดตั้งแล้วนะครับ
ค่ะ
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยไฟบ้านเนี่ยจะอยู่ประมาณ220ถึง240 โวลต์นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเครื่องมือที่วัดว่าแรงดันในบ้านเราเนี่ยปกติหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็น clamp meter นะครับเขาเรียก clamp meter
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีหลายหลายย่านนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นย่าน ไฟบ้าน
ค่ะ
ไฟตรงก็คือแบตเตอรี่พวกนี้ครับ
ค่ะ
มันจะวัดได้หลายหลายหลายย่าน
ค่ะ ค่ะ เชิญเลยค่ะอาจารย์คะ
ครับ อันนี้ก็คือ line กับ neutral นะครับ
ค่ะ
ก็คือเหมือนบวกกับลบเราวัดเทียบกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้อยู่ใน range 225 นะครับ
ค่ะ
ที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือ 220 ถึง 240 อันนี้ถือว่าปกตินะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าต่ำกว่า 200 เนี่ย แสดงว่าไฟบ้านเราเนี่ยไม่ปกติเขาเรียกไฟมาไม่เต็มมันจะส่งผลกับอุปกรณ์ไฟฟ้าทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยเสียหายนะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ต้องรีบแจ้งการไฟฟ้าว่าไฟบ้านเราตก เราอาจจะอยู่ปลายสายปลายหม้อแปลงเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
แรงดันก็เลยตกครับ เวลาเราวัดนะครับ ก็คือ สายไฟเทียบกับ ground นะครับ
สายไฟเทียบกับกาวค่ะ
ต้องได้ เท่ากับไฟเทียบกับ neutral ก็คือประมาณ 220 ก็คือ
ตอนนี้ 220 25
225 ครับ
ค่ะ ใช้ได้
ใช่ได้ครับ อันนี้ก็คือเราเทียบแล้วอัตรามันเท่ากันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้กำลังทำอะไรคะ
นี่เป็นเครื่อง เป็นตัวละลายทองแดงให้ประสานกัน โดยใช้ความร้อนนะครับ
ค่ะ ตะกี้นี่ที่ตอกลงไปแล้วก็คือเป็นเส้นทองแดง
ใช่ครับ เป็นหลักกาวครับ
เป็นหลักการ
เป็นหลัก อ๋อ ตัวนี้
อันนี้เป็นตัวอย่าง
เดี๋ยวนะคะตะกี้กล้องมันหาย โอเค นั่นคือเส้นทองแดง
ครับ
จริงๆ แล้วตะกี้เมื่อสักครู่อาจารย์วุ่นบอกว่าใส่เส้นทองแดงขนาดความยาวเท่าไหร่นะคะ
2.40 เมตร
2 เมตรนี่คือตอนนี้ตอกลงไปในดิน2
ความลึก
เมตรไปแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับตอนลงไปแล้วสองแล้วก็เหลือหัวไว้เพื่อจะเอามาจ้ำกับสายกราว
ใช่ไหมคะ 2เมตร 40 เอามาหลอม
เอามาหลอม
เพื่อมา
ก็คือเอามาเอาทองแดงอ่ะจากสายไฟเนี่ย
ชนวนไหมเดี๋ยวทำให้ ไม่
จากสาย ground เนี่ย
เดี๋ยวโรยบนนี้เลยเดี๋ยวมัน
ก็คือเอามาต่อ connect กับแท่ง
โรยบนนี้เลย
ground ตรงนี้คราวนี้มันจะมีวิธีการ
ค่ะ
connect อยู่หลักๆก็คือ2วิธีก็คือเอามาแล้วก็จะมี
ใส่ไปเลยใส่เกือบหมดอ่ะ
ขันน็อต
ค่ะ
เข้าไปแต่โอเคแหละนี่มันก็จะเป็นคนละเนื้อกันมันก็จะมีการ
พอก่อน
spark กันได้แต่
ค่ะ
โรยนี่ใช่ไหมโรยข้างบนนั่นแหละ
วิธีการเนี้ยก็คือ เป็นการ
โรยรอบๆนะ
จุดดินประสิวอ่ะพูดง่ายๆ
โรยหมดเลยใส่หมด
ค่ะ
เพื่อให้เกิดเป็นไฟลุกขึ้นมา
ค่ะ
แล้วทองแดงเมื่อโดนความร้อน
ค่ะ
ไปถึงจุดหลอมละลาย
ค่ะ
ทั้งแท่งกราวและก็สายมันก็จะหลอมละลายเป็นเนื้อเดียวกัน
ประสิทธิภาพ
ไปเลย
ประสิทธิภาพก็คือการประสาน สมบูรณ์มากขึ้นกว่าการขันน็อต
อืม
อันนี้
ขันน็อตมันก็ได้ระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งครับ
ตอนนี้เดี๋ยวไฟมันจะฟู่ขึ้นมาครับ
อือฮึ ค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันต้องอยู่ห่าง
ต้องห่างๆอันตรายหน่อย
คือมันต้องให้ความร้อน
ได้แล้วเดี๋ยวทิ้งไว้นี้เลยเดี๋ยวให้มันละนั่น เดี๋ยวให้มันแห้ง
อย่างน้อยๆ10 นาที
ใช้ไม่ได้แล้วตา มันมีชนวนนะ เก็บไว้ชนวนนี่ไปซื้อ ไอ้นี่มาใส่
คือที่เอามาสองอันเนี่ยเพื่ออันนี้พลาดไง
เอานี่ใส่ก็ได้
ไหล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  ไหลแล้ว ติดไหมติดติด โอเค
มันจะไม่ฟูบอีกรอบนะคะ
ไม่เลยครับ คือที่บอกว่ามันต้องสุมอะสุมเพื่อให้มันติดอยู่ คือจะต้องทำเส้นให้มันอันนี้เราไม่ได้ทำเส้น
ทางเดินให้มันลงไปแบบง่ายๆ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวรอดูผลเดี๋ยวต้องรอเปิดอีกทีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้ครับเวลาหลอมแล้วมันจะเป็นเนื้อทองแดงหลอมเป็นเนื้อเดียวกัน
ค่ะ
ครับ มันจะอยู่ทนกว่าแบบขันน็อตขันน็อตมันก็มีโอกาสที่มันจะหลวมได้ อันนี้ก็คือ เนื้อทองแดงประสานเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว
หลังจากที่เสร็จสิ้นแล้วนะคะก็ใช้ดินกลบ แล้วล่ะค่ะพี่น้องคะเอาดินมาถมถุงหนึ่ง มาเห็นล่ะค่ะเห็นแต่ท่อที่ร้อยสายกราวเด้อค่ะอันนี้ ทะลุเข้าไปข้างในบ้านเด้อค่ะ เรียบร้อยละค่ะปลอดภัยละเด้อค่ะบาทนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อรับข้อมูลใหม่ๆที่เป็นประโยชน์กับเจ้าเด้อค่ะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ